สวัสดีค่ะอาชีนะคะ วันนี้อาชีจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับปัญหาที่สาวๆทุกคนต้องพบเจอกันค่ะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ อย่างตอนเนี้ยชีก็จะสามสิบแล้วเนาะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาชีจะเป็นประจำเดือนอะชีจะปวดท้องหนักมากเลยค่ะ ปวดจนบางเดือนต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเลยก็มี แล้วก็ของชีจะมากระปิดกระปอย มาไม่ค่อยตรงมาคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยก็เยอะค่ะ แล้วก็มีสิว สิวเนี่ยขึ้นคางขึ้นจมูกเยอะไปหมดเลยค่ะ ผิวก็หยาบกร้านหน้าหมองคล้ำเนาะ เวลาเราจะเป็นประจำเดือนอะผิวไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ อารมณ์สวิงอีกค่ะ อารมณ์สวิงหนักมากชีนะ คือแบบ เหวี่ยงแฟนทุกเดือน โมโหหงุดหงิดเหวี่ยงทุกอย่างอะไรเงี้ยทุกเดือนเลย ซึ่งของชีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตกขาวด้วย บางเดือนตกขาวที่มาค่ะ ก็ค่อนข้างมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เท่าไหร่ แล้วก็มาไม่ปกติเท่าไหร่ หรือบางครั้งอะค่ะ อย่างตัวชีอะเป็นคนที่ช่องคลอดค่อนข้างแห้ง ทำให้เวลามีกิจกรรมร่วมกับแฟนนะคะ ก็แฟนไม่ happy ชีก็ไม่ happy เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ซึ่งชีคิดว่าปัญหาเนี้ยสาวๆหลายๆคนน่าจะเจอคล้ายๆกัน ซึ่งหลังจากที่ชีเจอปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมาค่ะ ก็ ไปหาอาหารเสริมทาน ตัวชีไปหาอาหารเสริมทาน แล้วตัวไหนที่เขาว่าดีที่เขาว่าเด็ดอะไรเงี้ย ชีก็ลองทานมาหมดละ แต่ก็ยังไม่เจอตัวไหนที่แบบรู้สึกถูกใจหรือว่าช่วยเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆอะค่ะ จนกระทั่งเพื่อนชีแนะนำตัวนี้มาค่ะ นี่ วีนัสเฮิร์บ ตัวนี้ค่ะ เพื่อนชีหลายๆคนทานแล้วก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาของผู้หญิงได้จริงๆ ซึ่งตัวชีเองเวลาจะทานอาหารเสริมอะไรค่ะ จะไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆ ชีก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาก่อนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เขามีสมุนไพรค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ไขปัญหาเราผู้หญิงเราอะได้จริงๆ ตอนนี้ชีทดลองทานไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ละค่ะ หนึ่งอาทิตย์ที่ทานไปเนี่ยชีบอกเลยว่าเห็นผลดีมาก เพราะว่าหนึ่งชีไม่มีตกขาวแล้ว สองก็คือไม่ปวดท้องเมนเลย ก็คือตอนเป็นประจำเดือนเนี้ยชีไม่ปวดท้องเลยเดือนเนี้ย แล้วก็ผิวพรรณเราอะสดใสมากค่ะ คือเหมือนไม่ได้หมองคล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิวไม่ขึ้นด้วยดูค่ะ เนี่ยสิวไม่ขึ้นด้วย ทุกอย่างยกกระชับ ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนตอนนี้ก็คือ happy มาก แฟน happy ชี happy มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือซึ่งชีคิดว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ทุกปัญหาที่เราเจอในตัวเดียวเลย แค่กินแบบวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดอะไรแค่นี้ค่ะ หนึ่งอาทิตย์เห็นผลแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะช่วยผู้หญิงที่เป็นวัยทองด้วย ผู้หญิงที่มีอาการวัยทองค่ะ อย่างคุณแม่ชีอย่างเงี้ยชีก็ซื้อไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็ไม่มีอาการร้อนวูบ หรือว่าแบบอารมณ์หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้คุณแม่ก็ happy ตัวชีก็ happy ทุกคน happy หมดเลยค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ทดลองกันนะคะ ตัวเนี้ยปลอดภัยแน่นอน แล้วก็เห็นผลเร็วมาก เห็นผลดีมาก ไม่ต้องไปทานตัวอื่นเสริมเลย ก็คือตัวเนี้ยตัวเดียวจบค่ะ